สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Grace Praise Channel ครั้งนี้นะคะเราก็จะกลับมากับการรีวิว ปากการุ่นใหม่ มันเป็น
มีกระดาษด้วย
การผลิตภัณฑ์ครั้งยิ่งใหญ่มากเลย ดูมันมีใบพัด มีสกูตเตอร์อย่างนี้แล้วก็มีกำไลของเดี๋ยวมันจะพิเศษไปยังไง แล้วก็ไปดูกันเลย
เดี๋ยว
เราจะเริ่มจากอะไรกันคะ
เอาจาก ยีราฟ
ยีราฟโอเค
สีเอาสีนี้เลย
ไหนเขียนให้ทุกคนดูหน่อย เขียนให้ทุกคนดูหน่อย ชัวร์หลุดเขาให้พากันเปิดตรงหัว เปิดได้ไหมพี่เปิดให้
เป็ด
ทำหัวหลุดเลย
หัวหลุด
เดี๋ยวอย่าพึ่ง เอ๊ะทำไม
เอ้ยยังไม่นี่
เขียนสิคะ นี่มันเป็นปากกาเขียนตัวดินสอ
เดี๋ยว
Okay.
มันเป็นปากกาดำนั่นเองค่ะ แต่ตอนนี้เขาซ่อมแซมหัวไป ต้องเขียนกอไก่ โอเคเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมันใส่ยังไง เฮ้ย อันนี้ไงนี่ไงปิดฟ้าปิดฟ้า
ฝาเดียวเดียว
นี่นะคะมันก็เป็นปากกาดำไม่ใช่ปากกาธรรมดาหรือว่าตัวอื่นๆมันจะเป็นปากกาอื่นแล้วมันจะเป็นปากกาดำอย่างเดียว ถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูอันต่อไปกันเลย
ว้า เห็นเอานี้ออกอี
เก็บไหม เดี๋ยว
ฟ้าหล่น มาม่าฟ้าหล่น
อุ้ยใกล้มากเลย โห นี่เป็นภัยพิบัติครั้งยิ่งใหญ่เลยเนี่ย เดี๋ยว
เห็นไหมเรามาเริ่มจากเอามาวางตรงนี้นะแล้วมาเริ่ม
เพมาเร็ว เอาตัวมา
แล้วก็
มันตัวนี้นะคะมันก็ค่อนข้างที่จะหลุดง่ายค่ะ มันหลุดมาหลายครั้งแล้ว เวลาวางที่ห้องเรียนก็ต้องค่อยๆระวัง ต่อไปเราก็มารีวิวอย่าเพิ่งตาพี่ เราก็จะมารีวิวนี่ค่ะ
สีนั้นเหรอ
สกูตเตอร์เดี๋ยว อ๋อนี่ไงมันสามารถ อันนี้เจ๋งอ่ะ เดี๋ยวเรามาวาดดูกันนะคะ นี่ค่ะ
ที่เขียนกอไก่เอเพนเขียน
เขียน อันนี้นะคะเป็นสีน้ำเงินค่ะ
ไหน
นี่ค่ะ
สีไหน
นี่สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะคะ
โอ้น้ำเงิน
หรือว่าอันอื่นมันจะเป็นสีแบบลองไหมแล้วลองเอาสีชมพูหรือว่ามันจะเป็นสีน้ำเงิน
ว้ายอย่า
สติกเกอร์มันเป็นของสีน้ำเงินหรือเปล่าหรือว่าอัน สีอื่นมันจะเป็น
หายเพชร
สี ไม่เดียวกัน
ขอ เอานี้หน่อย
<laughs> ก็หลุดอีกแล้วโอ้ไม่ใช่
หนูขอเอานี้หน่อย
ตอนนี้วุ่นวายมาก
เขียน
อย่าเอือเอือ ดูดิเหมือนแมวไหม
โอ้
เงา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 
ย สวยมาก เฮ้ย
ก็สีเดียวกันนะคะก็แปลว่าอันนี้ก็เป็นสีดำเดียวกันเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันเลยเพชรจะรีวิวอะไร
อันนี้
แล้วก็จะมาเดี๋ยว เอาฝามา อันนี้นะคะก็คือใบพัด รูปเป็นแบบในเวอร์ชั่นผลไม้นะคะเวลาแบบเวลาเราอยู่ในห้องเรียนแบบไม่มีแอร์ไม่มีพัดลมเขียนร้อนจังเลย ไม่ต้องทำงานเลยค่ะ <laughs> อันต่อไปโอ้ยอย่าเพิ่งลืมเขียนมันจะเป็นสีอะไร
เดี๋ยวเขียนดูมันเป็นสีอะไร เออเพชร
ดูสิดูว่ามันให้ทำอะไรบ้าง มีอะไรพิเศษกว่านี้ไหมเขียนดูสิ สีน้ำเงินเดี๋ยว
น้ำเงินอีกแล้ว
แต่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันพิเศษอย่างเดียวมันเป็นสีเริ่มธรรมดา ต่อไปเรามาลองนี่ค่ะ
อุ้ยนี่อะไร
และนี่เป็นเวอร์ชั่นสัตว์ ป่า แต่ไม่ได้ป่านะ มีตัวน่ารักน่ารักหลายตัวเลย
ขอนี่หน่อย มีปากกาไหนอ่ะนี่
นี่
ไม่ได้นี่อะไร
นะคะก็เหมือนทำแบบนั้นแหละในห้องเรียนเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลย
นี่ไม่ได้นี้
เพลงมาเร็ว
เพชรขอ
เจ้าตัวนี้นะคะมันน่าจะเป็นสีเดียวกันใช่ป่ะ
ฟ้าโดดอีกเลย
ฮ่าฮ่าอันเดียวอีกแล้วไปหยิบให้หน่อย อันนี้อยู่ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวเพชรไปหยิบฝาให้หน่อย
ที่ฝาเหรอ
โอ้น้องเป็นคนใจร้ายมากเลยนะ เขาเรียกว่าธรรมชาติของเด็กค่ะ
ขอ คิดว่าเพชรขออะไร
ต่อไปอันสุดท้าย ขอเชิญ เก็บ
เฮ้ยขอสีแดง
เพชรอย่าเพิ่งแกะนะ
ขอสีแดงหน่อย
อย่าเพิ่งแกะ
เรื่องต่อไป
อย่าเพิ่งแกะ
หนู ขอ สีเหลือง
มันเริ่มกระจุกกระจายอย่าเพิ่งแป๊บนึงนะ
ขอสี เหลืองมันสีเดียวกันไหม โอ้ คู่สีเดียวกัน สวัสดี
เพที่กำไรสวยไหม
สวยค่ะ
และเนี่ยไม่ใช่กำไรธรรมดาด้วยนะมันเป็นกำไรวิเศษขยับได้แล้วแถมมันเป็นปากกาด้วย นี่มันเป็นกำไรปากกาวิเศษเพราะว่า มันเป็นกำไรแล้วมันก็เรียกว่าวิเศษแล้วเราค่อยมาเรียกว่าปากกาแล้วก็เรียกว่าวิเศษ
สีเดียวกันนี่
โอ้เพพันทลายไป
มันละลาย
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูเหรอเอาสีส้มมันไม่ใช่ว่าหรือว่ามันจะเป็นแบบสีส้มแล้วมันจะออกมาสีส้มมันไม่มีปากกาสีส้มหรือว่ามี
ขอ ว้า
เวลาเขียนก็อาจจะลำบากหน่อยเดี๋ยวมันก็หนาดี นี่นะคะ สีน้ำเงินก็แปลว่ามีอันเดียวที่ไม่เหมือนใครนั่นก็คือเจ้าคอยาว โอเค
ยาวขยะ
คอยาว ตัวนี้นะคะที่ทั้งหมดที่เรารีวิวไปมันมีอีกเยอะเลยค่ะที่เราสั่งมานะคะตอนนี้นะคะพี่ก็กำลังทำฉาดพังทลาย
เวอร์
เดี๋ยวขอเอาออก
อยู่ไหน เยอะแยะหัวยีรา
ตอนนี้นะคะก็
ออกนี่
เราสั่งมา ก็ ไม่รู้ว่านานยังเพราะกลับมาที่โรงเรียนก็บอกว่าวันนี้เรามารีวิวกัน
โอ้ยเปิดฝา
โอ้เพชรพันทลายไปหมดเลย
เห็นตัวยีราฟอีกสี อีกอันหนึ่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งไป
นี่อุ้ยยีราฟหัวขาด
เอ้ย
ทำอะไรยา
ยีราฟ ยีราฟ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามตามไปติดๆด้วยนะคะ
Okay.
เพราะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลาที่เราอัปโหลดคลิปแล้วทุกคนก็จะได้ดูเลย ขึ้นปุ๊บอัปโหลดปุ๊บ ได้ดูปั๊บจะได้เป็นดูกันเป็นคนแรกๆเลยนะคะส่วนนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
กินผลไม้อ่ะ กินผลไม้อ่ะ อุ้ยเชียวแจ๊กกดแชร์อ้าว